สวัสดีครับวันนี้เจอโครัตอีกนะครับวันนี้โครัตนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปจ่ายค่าน้ำนะครับผมจ่ายบิลค่าน้ำครับในแอป Shop Genix นะครับผมโอเคนะครับอันนี้นะครับเราเข้าไปที่หน้าเมนูนะครับหน้าแรกนะครับ ผมจะขึ้นอย่างนี้นะครับเราไปกดที่ รูปร้านค้านะครับรูปร้านค้านะครับ ตรงนี้นะครับผม อันนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะจ่ายผ่าน ลาซาด้าหรือ Shopee นะครับผมอันนี้นะครับวิธีการจ่ายค่าน้ำนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับ อันนี้โครัตนะครับจะเข้าไปจ่ายที่ Shopee นะครับกดไปที่ Shopee นะครับเห็นไหมครับกด Shopee เสร็จแล้วเราเข้าไปดูด้านล่างนะครับด้านขวามือนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับกดเลยครับ อันนี้เราเข้าหน้า Shopee แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เลือกนะครับรอสักครู่นะครับ อันนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ อันนี้นะครับมันขึ้นมาหน้านี้นะครับคือให้เราเลือกนะครับมันจะมีบอกหมดนะครับว่าเราจะจ่ายอะไรนะครับผมหรือชำระอะไรเรา ชำระแป๊บนึงนะครับผมมาดูแป๊บนึงนะ นี่ครับ เข้าไปที่ เติมเงินหรือจ่ายบิลนะครับผมกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับมันจะมาหน้านี้นะครับ เขาจะเขียนบอกว่าจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ เราสามารถจ่ายค่าบัตรเครดิตก็ได้นะครับบัตรเครดิตจ่ายค่า บิลการศึกษาอย่างอื่นได้หมดครับตอนนี้โครัตจะมาสอนเกี่ยวกับการจ่ายบิลค่าน้ำครับเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้นะเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะจ่ายอะไรนะครับจ่ายค่าไฟ นี่ครับผมฟ้านครหลวงหรือจะเป็นค่าน้ำก็ได้นะครับอันนี้ผมจะจ่ายเป็นค่าน้ำตัวนี้นะครับ การประปาส่วนภูมิภาคนะครับผมกดเข้าไปเลยครับ นี่ครับมันจะขึ้น QR code แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็สแกนนะครับเราไปกดไปเปลี่ยนสแกน เป็นตัวนี้นะครับ โอเคเห็นไหมครับเราจะเปิดไฟฉายก็ได้นะครับ อันนี้ครับเขาสแกนเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้สแกนเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าจำนวนเงินนะครับที่เราต้องชำระนะครับอันนี้คือเลข ผู้ใช้นะครับอันนี้ไปเป็นใบเลขที่แจ้งหนี้นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเสร็จสิ้นนะครับเรากดคำว่าชำระเงินนะครับผม กดไปเลยครับ โปรดยืนยันโทรศัพท์กดอีกทีครับตกลงนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ดำเนินการนะครับ รอรหัสครับยืนยันนะครับตัวตนนะครับ จาก OPP นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะส่งมาทางเบอร์โทรนะครับมาแล้วนะครับ 236562 23562โอเคนะครับกดยืนยันครับ โอเคกดเลยครับ แล้วกดชำระนะครับกดชำระเลยครับผม โอเคเขาจะมีบอกนะครับวิธีการชำระนะครับกดเลือกวิธีการชำระนะครับ เราก็กดไปเลยครับว่าเราชำระ ผ่านบัตรหรืออะไรนะครับ นี่นะครับเขาจะให้เรา ช็อปผ่านบัตรเครดิตนะครับ mobile banking อันนี้ผมจะผ่อนบัตรเครดิตนะครับ โอเคนะครับวิธีการเลือกนะครับเรากดไปตรงนี้ครับ Mobile Banking นะครับกดไปเลยครับเราเข้าไปที่กสิกรนะครับผมกดไปเลยครับ แล้วกดยืนยันครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เรากดชำระตอนนี้เลยนะครับมันจะให้เราเขียนว่าชำระตอนนี้นะครับด้านขวามือนะครับกดไปเลยครับ อันนี้มันจะไปที่หน้าธนาคารแล้วนะครับผม KBank เลยนะครับผม โอเคมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดคำว่า อนุญาตนะครับข้างล่างนะครับขวามือนะครับ คำว่าอนุญาตนะครับอันนี้เขาจะผ่าน KBank เลยนะครับกดไปเลยครับ อันนี้เรากดรหัสของเราเองไม่เกี่ยวครับ โอเคเห็นไหมครับอันนี้มันก็ขึ้นมาที่ธนาคารแล้วครับว่าเลขที่อ้างอิงนะครับผมเห็นไหมครับแล้วก็ดูราคาด้วยครับว่าตรงไหมครับ ถ้าตรงเรากดคำว่าต่อไปนะครับด้านล่างขวามือนะครับ โอเคแล้วกดการชำระเลยนะครับยืนยันนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเสร็จสิ้นนะครับวิธีการชำระ ค่าน้ำนะครับค่าน้ำจากแอป Shop Genix ครับผมโอเคนะครับแล้วก็เรากลับกดเข้าไปดูนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพาไปนะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าแอปเลยนะครับ อันนี้เราเข้าไปที่หน้าแอป Shop Genix นะครับผมแล้วกดเข้าไปดูครับเมื่อกี้ที่เราชำระนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเข้าไปที่ล็อกอินนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เมื่อกี้เรากด เราจ่ายบิลนะครับเวลามันจะบอกเลยครับว่าเวลาเท่าไหร่ที่เราเข้าไป Shopee นะครับผมมันก็จะบอกว่าเวลาที่เรากดเข้าไปจ่ายบิลนะครับมันก็มีเวลาบอกให้เราด้วยนะครับผมอันนี้ก็เสร็จสิ้นครับวิธีการชำระ ค่าน้ำนะครับ โอเคนะครับก็ขอฝากติดตามครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้โค้ชรัฐด้วยนะครับสวัสดีครับ